ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมพระผงซุ้มระฆังเศรษฐีเสาห้าของหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระกันนะครับ ครับเป็นเนื้อผงครับจัดสร้างได้สวยครับปีพศลึกครับปีสามเจ็ดครับ หาชมยากครับ ที่บริเวณ หน้าแข้งของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยก็จะมีตะกรุดเงินฝังอยู่ครับและก็ มีผ้าจีวรของหลวงพ่อเปิ่นครับและก็ มีเส้นเกศาของหลวงพ่อเปิ่นฝังอยู่ด้วยครับสำหรับ พระผง รุ่นนี้ครับ ปีพศลึกครับและจัดสร้างในสวยครับ ครับมาชมกันใกล้ๆครับ ครับด้านหน้าครับ ก็จะมีซุ้มระฆังอยู่ครับ หลวงพ่อกำลังนั่งอยู่บนหลังเสือตีนโตครับ ครับแล้วก็จะมีตะกรุดเงินอยู่หนึ่งดอกครับ จัดสร้างได้สวยครับสำหรับรุ่นนี้ครับ ครับภาพขยายครับ ผ้าจีวรของหลวงพ่อเปิ่นครับ แล้วก็มีเส้นเกศาของหลวงพ่อเปิ่นอยู่อยู่ด้วยครับ ครับด้านหน้าครับ ครับด้านหลังครับ มีการฝังพลอยไว้ด้านหลังด้วยนะครับสำหรับ พระผงรุ่นนี้ครับ ปีสองห้าสามเจ็ดครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้ครับถ้าชอบกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ